Action Plan นะคะคือการวางวิธีรูปแบบของการทำงาน การวางแผนของปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อ เราจะได้ไปวางแผนทีมงานของเราในปี หกหก เนี่ยเราจะเติบโตยังไง วิธีการในการสร้างทีมในการทำให้ทุกคนได้ มาร่วมกับธุรกิจนี้ แล้วเอารูปแบบวิธีทำที่ได้เรียนวันนี้ค่ะ เอาไปใช้ และให้เกิดผลตอบรับอีก สาม เดือนข้างหน้าเป็นไตรมาสไตรมาสหนึ่งค่ะ
มาสัมมนาที่เหมือนไม่ได้มาสัมมนานะคะ เหมือนมาพบปะพูดคุยกัน แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็กลยุทธ์ในการทำงานของพี่ๆด้วยอะค่ะ
เอ่อมาในครั้งนี้นี่รู้สึกว่าเกินความคาดหมายมากเลยค่ะว่าตัวเองตอนแรกตัวเองคิดว่าจะได้แค่มาเรียนรู้ เรื่องของการทำเพจอย่างเดียวแต่สุดท้ายแล้วก็ได้เพิ่มเติมมาก
คาดหวังว่าน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำเลยในในในสิ่งที่ก็เรียกหาคนหรือขายของจากอากาศนะเราเราหวังว่าเรากลับไปเนี่ยเราน่าจะได้ ผลลัพธ์ที่ดีครับจากการที่ทำการตลาดบนออนไลน์ครับ
เพราะปัจจุบันถ้าเราขายแบบเดิมๆไม่พัฒนามันก็เหมือนกับ เราถอยหลัง นะครับคือการขายแบบนี้มันเป็นการ ไปตามโลกนะปัจจุบันถ้าเราไม่ทำมันมันก็จะถอยหลังเลยครับเป็นไดโนเสาร์เลย
อยู่ในห้องวิทยากรพิเศษอยู่แล้วนะครับ คือเจอกันในซูมอ่ะมาโดยตลอดเกือบสองปีนะครับ แต่วันนี้ ได้มาเจอกันรู้สึกว่า ตื่นเต้นและมีความสุขทุกคนเนี่ย เป็นกันเองมากกว่าที่เราคิดอีก
โดยเฉพาะปุ้ยเนี่ยเรื่องโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะ แทบจะไม่ได้เลย แต่พอได้มาสัมมนาที่นี่แล้วรู้สึกว่าเออเรามีความรู้ขึ้นมาเยอะมาก
ปัจจุบันเนี้ยถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองมันก็จะตกรุ่น ก็ยังขอบคุณและก็ดีใจที่น้องวิทยากรได้สอนเราให้เรียนรู้ในการทำเพจ
คือเมื่อก่อนเราทำแบบความคิดของเราไม่ได้ มีคนชี้แนวช่องทางให้ก็ทำแบบผิดผิดถูกถูกไปแต่ตอนนี้มันได้ข้อมูลที่ว่าทำเป็นขั้นเป็นตอนขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับก็คือได้ประโยชน์ตัวนี้จะได้เพิ่มมากขึ้นในการทำงานนะครับ
ธุรกิจประกันภัยนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โลกเปลี่ยนไป ธุรกิจประกันภัยในรูปแบบก็เปลี่ยนไป แต่เราไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคุ้มครอง
จากที่มีการอัปเดตมานะครับ เมื่อวันที่ สอง มกราคมปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้เห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ กระแสของการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ ในการทำการตลาดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ
ก็คาดหวังว่าธุรกิจของเราที่จะทำใน TikTok เนี่ยจะ ได้ผลเราจะได้ผลประโยชน์จากในการทำครั้งนี้ มีลูกค้ามาเห็นผลงานของเราทำให้เราต่อยอดในธุรกิจได้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ